สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับยุทธโครงการสอนนะครับ วันนี้วันที่วันที่แปดมิถุนายนนะครับสองห้าหกสี่ วันนี้เรามาทำการฉีดสารทางใบ ครั้งที่สองครับ ซึ่งครั้งแรกเราทำเราฉีดไปวันที่ห้านะครับ วันที่ห้าแล้วมันเว้นไปสองวันมันก็จะ นี่วันที่แปดนะครับก็คือวันที่สามเราก็จะฉีดครั้งที่สองเดี๋ยวเราจะมาดูการตอบสนองของ ลำไยครับว่าเขากินสารแล้วเขาจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมว่าเริ่มมีการตอบสนองแล้วครับ เนี่ยฮะ อาการเขาเริ่มใบเริ่มพลิกแล้วครับเริ่มบิด ที่ภาษาชาวบ้านเราก็เรียกว่าใบบิดนะครับ คือเขาพลิก นี่ขนาดเพิ่งครั้งแรกฮะ เดี๋ยวจะไปดูใบในกันครับ อ่าใบในก็เริ่มมีเหลืองให้เห็นแล้ว แล้วก็ต้องมีการหลุดร่วงนี่คือการตอบสนองที่เขากินสารแล้วนะครับ ผมว่า รอบที่สามน่าจะ เป็นผลรู้เรื่องแล้วครับ นะฮะ นู่นครับทีมงาน อันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเคสที่น่าติดตามนี่คือใบที่ว่า ตอนที่มันเป็นใบอ่อนนะครับแล้วเราฉีดเอ่ออีทีฟอนไปนะฮะ แล้วทำให้ใบมันด้าน ด้านครับ แต่สีเขาก็เริ่มออกจะเหลืองๆหน่อย นั่นคือ ที่เขากินสารแล้วนะครับนี่คือการตอบสนองที่ดีผม เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันว่า ซึ่งวันนี้นะครับวันนี้ผม เห็นยังเห็นว่า ใบเราอะยังงามอยู่ครับ เนื่องจากที่ผมลง อีทีฟอนไปวันที่ วันที่สะสมอาหารคือวันที่หนึ่งนะครับ แล้ววันที่ห้าเราลาดเราฉีดสารทางใบครั้งแรกนะฮะ ผมยัง ดูแล้วมันยัง เหมือนกับว่ามันยังมีความงามอยู่ครับ รอบนี้ผมเลยต้องใช้ อีทีฟอนมาลงอีกสัก เล็กน้อยครับก็ไม่ถือว่าเต็มโดสเท่าไหร่ ก็คือว่าส่วนเนี้ย น่าจะลงสองรอบครับ รอบสะสมแล้วก็เว้นระยะให้เขารอบเป็นไอ้รอบฉีดสารครั้งแรกเราไม่ต้องใส่นะฮะ วันนี้ขึ้นสารรอบสองเราก็ เติมสักนิดนึง เพื่อลดความงามของใบให้มันโศกครับที่เราที่เราเรียกว่าสร้างความโศกนะครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันนะครับ เนี่ยครับก็มีบ้างครับประปรายนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันให้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ